สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกม NFT ใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ค่ายเดียวกับ เมียโฟ นะครับ วิธีเอ่อชื่อเกมเกมนี้ก็คือ Battleship Crypto Conflict นะฮะ ก็คือเกมแนวยานรบอะไรแบบนี้ครับ เรือรบ คล้ายๆกับ Light of Star นะครับ แต่อันนี้มันจะเซิร์ฟมันจะเสถียรกว่าแป๊บเดียวเข้าเข้าได้เลยอะไรอย่างนี้ และวิธีการหาเหรียญของเกมนี้นะครับ ก็คือมันจะใช้แร่ไทเทเนียมนะครับ ก็คือแร่ตัวนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะได้ฟรีครับ จากการแบบทำ quest ประจำวันอะไรแบบนี้นะฮะ หรือไม่ก็ตีบอสอะไรอย่างนี้นะครับ เอออยู่ไหนนะ พวกอีเวนต์อะไรแบบนี้มันจะแจกนะครับ ซึ่งหาไม่เจอแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ่าอยู่ตรงนี้ครับ ก็นี่ครับ ก็แบบแจกร้อยหกสิบสี่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้วิธีการแรกคือคุณต้องอัพฐานอะขึ้นเวลยี่สิบ พอขึ้นยี่สิบแล้วนะครับ ต้องมาอัพ warehouse นะครับ ก็คือตรงนี้ให้ขึ้นยี่สิบตามนะครับ ถึงจะทำการเคลมเหรียญได้ อัตราแรกมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณ หนึ่งหมื่น เนี่ยครับ ต่อหนึ่งเหรียญ ซึ่งหนึ่งเหรียญมิลิโค มิลิโคอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เท่ากับ ห้า วีมิกนะครับ ก็คือเห็นเขาบอกว่าพอขึ้นเวลยี่สิบอ่ะ ได้แร่ไทเทเนียมอ่ะ อันนี้ครับ แบบคุณขึ้นฐานมันก็แจกแหละ หนึ่งพัน อะไรแบบนี้ เขา เขาบอกว่าขึ้นได้ก็ ขึ้นแบบขึ้นยี่สิบได้ก็ประมาณ ได้มาเกือบไทเทเนียมประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนได้เลยครับ แล้วแต่บุคคลนะ ซึ่งมันสามารถหาได้จากการทำ quest แล้วก็ตีบอสตีพวกนี้ครับ และในการตีแต่ละทีคุณต้องคอยซ่อมนะ แล้วก็สร้าง สร้างเรือรบใหม่ แล้วก็สิ่งแนะนำนะครับ ก็คือคุณให้คุณ research research skill อันนี้ผมขออัพก่อน research พวก skill อะครับ อ่า ผม boost เลยก็ได้ ซึ่งสายฟรีอยู่ง่ายนะครับ ก็คือ research พวกนี้ให้ขึ้นเวลเยอะๆเลยครับ มันจะดีต่อเรา ดีต่อเราในอนาคต พอ เออ แล้วก็มันจะมีการจำกัด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือจากในกลุ่มนะครับ ก็คือนี่ครับ rate ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ต่อหนึ่งนะครับ วันหนึ่งสามารถถอนได้ ห้า มิลลิโคนะครับ แล้วก็ถ้าถอนก็ใช้กระเป๋าเดิมครับ กระเป๋า วีมิก ก็ยังไงตอนนี้ข้อมูลยังไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลย ถ้าใครอยากเข้าก็รีบมาเข้าตามเลยครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ